สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยจินดำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 ยินดีต้อนรับสู่การประเมินสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา ผลการดำเนินงานด้านผู้เรียนเป็นสุข ด้านผู้เรียนเป็นสุข มีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดทุกตัวชี้วัด ที่ค่าเฉลี่ย 4.66 เนื่องจากโรงเรียนจัดทำโครงการและกิจกรรมพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต สังคม และสติปัญญาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานด้านโรงเรียนเป็นสุข ด้านโรงเรียนเป็นสุข มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดทุกตัวชี้วัดที่ค่าเฉลี่ย 4.66 เนื่องจากผู้บริหารใช้การบริหารแบบสื่อสารแนวราบ มีการประสานงานทั้ง 4 กลุ่มงาน และมีการสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาร่วมกับคณะทำงาน ส่งเสริมให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นทีมในการพัฒนาการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ PLC ผลการดำเนินงานด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดทุกตัวชี้วัด ที่ค่าเฉลี่ย 4.67 เนื่องจากโรงเรียนจัดทำกิจกรรมและโครงการอย่างต่อเนื่อง คือ โครงการ 5 ส เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมอย่างเป็นระบบ จัดกิจกรรมการประกวดบรรยากาศห้องเรียน กิจกรรมการประกวดเขตสี ซ่อมแซมปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ของโรงเรียน ให้มีอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอกับการใช้งาน ผลการดำเนินงานด้านครอบครัวเป็นสุข ด้านครอบครัวเป็นสุข มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดทุกตัวชี้วัด ที่ค่าเฉลี่ย 4.72 โรงเรียนจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ถึงแนวนโยบายการพัฒนาโรงเรียน แนวปฏิบัติการติดตามผลการเรียน พฤติกรรมของนักเรียน ชี้แจงและรายงานผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน ส่งเสริมความปลอดภัยและป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนน โครงการพัฒนาความรู้และทักษะดูแลเด็กเล็ก โครงการจัดการขยะในหมู่บ้าน ชุมชนและโรงเรียน ผลการดำเนินงานด้านชุมชนเป็นสุข ด้านชุมชนเป็นสุข มีความพึงพอใจระดับมากที่สุดทุกตัวชี้วัด ที่ค่าเฉลี่ย ศูนย์ โรงเรียนเป็นศูนย์ให้บริการสุขภาพจากศูนย์ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล จัดกิจกรรมงานประจำปี จัดกิจกรรมการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างห้องเรียนอนุบาล จัดกิจกรรมการเดินวิ่งเพื่อการกุศล เพื่อจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์และสนามเด็กเล่น สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการสอนอย่างหลากหลาย เช่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการแสดงมโนรา ดนตรีไทย และการประกอบอาหาร องค์ประกอบที่ 2 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะด้วย e-group Model โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ที่มาและปัญหาของนวัตกรรม จากสถานการณ์ของประเทศไทยในปัจจุบัน และสภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว พบว่าความสามารถในการแข่งขันด้านคุณภาพของเด็กและเยาวชน มีแนวโน้มลดน้อยลงอย่างต่อเนื่อง จากปัญหาดังกล่าว การจัดการโรงเรียนสุขภาวะ เป็นนโยบายที่ขับเคลื่อนโดยมีเป้าหมายเป็นภารกิจหลักของโรงเรียน ผู้บริหารโรงเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ต้องมีส่วนร่วม และมีความรู้ความเข้าใจในการเสริมสร้างศักยภาพ และพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนสุขภาวะ ด้วย e-group Model ของโรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ได้พัฒนาขึ้น เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ ด้วยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ด้วยกระบวนการดังนี้คือ E Environment ศึกษาสภาพและบริบทของโรงเรียน ด้านผู้เรียน ด้านโรงเรียน ด้านสภาพแวดล้อม ด้านครอบครัว ด้านชุมชน G Go กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสุขภาวะ ด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนสุขภาวะ กำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์ พันธกิจในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน ประกอบด้วย 5 ด้านคือ ด้านผู้เรียนเป็นสุข ด้านโรงเรียนเป็นสุข ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข ด้านครอบครัวเป็นสุข และด้านชุมชนเป็นสุข R Role จัดทำคู่มือแบบแผนการปฏิบัติงาน จัดทำโครงการโรงเรียนสุขภาวะสู่แผนปฏิบัติการโรงเรียน ร่วมกันจัดทำคู่มือและแนวทางการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน จัดทำหลักสูตรการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับโรงเรียนสุขภาวะ O Operate นำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสุขภาวะ U Unity ความเป็นหนึ่งเดียวกันในการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนสุขภาวะ รักและสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกัน P Present เผยแพร่ผลงานนักเรียนที่เป็นเลิศสู่ชุมชน องค์ประกอบที่ 3 ด้านความมีคุณภาพ นวัตกรรมได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญ รูปแบบนวัตกรรมถูกต้อง ครบถ้วนตามกระบวนการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ องค์ประกอบที่ 4 ด้านความมีประโยชน์ นวัตกรรมมีความสอดคล้องตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ระบุไว้อย่างครบถ้วน สามารถแก้ปัญหาหรือพัฒนาได้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย สภาพบริบท สภาพปัญหาและความต้องการที่จำเป็น สามารถนำไปใช้ในโรงเรียนหรือหน่วยงานต่างๆ องค์ประกอบที่ 5 ด้านความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรม มีคู่มือ เอกสารแนวทางในการขับเคลื่อน สามารถนำมาใช้ได้อย่างสะดวก มีลักษณะเป็นรูปแบบ วิธีการ เทคนิค ถูกต้องครบถ้วนตามกระบวนการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ และเผยแพร่ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สวัสดีค่ะ